สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่9แบบหมุนเวียน ปีพ.ศ. 2536 นะครับ 2เหรียญที่ผมนำมาให้ชมอยู่นี้ ล้วนเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2536 ด้วยกันทั้ง2เหรียญนะครับ แต่จะมี2บล็อกนะครับ ก็คือบล็อกเลข6ม้วนเล็ก แล้วก็บล็อกเลข6ม้วนใหญ่นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ คิวโปรนิกเกิลก็คือทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ด้วยอัตราส่วนทองแดง 75% นิกเกิล 25% ก็จะเป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ 20 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 3.4 กรัมนะครับ ก็เป็นขอบเฟืองนะครับ เป็นขอบเฟืองทั้ง2เหรียญเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นขอบเฟืองนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้อยู่นั้น ผมก็จะไม่พูดเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวก็มาชมทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้วนะครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแก้วมรกตนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2536 นะครับ ทั้ง2บล็อกนะครับ จำนวนการผลิตนั้นรวมกันนะครับ ก็คือ 235,623,000 เหรียญนะครับ ไม่ได้แยกนะครับว่าม้วนเล็กผลิตเท่าไหร่ม้วนใหญ่ผลิตเท่าไหร่นะครับ ก็คือรวมกันทั้ง2บล็อกเลยนะครับ เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2536 นะครับ ก็ เป็นเหรียญปีพ.ศ. ที่ติดอันดับผลิตน้อยในอันดับที่5ในเหรียญ1บาทรัชกาลที่9แบบหมุนเวียนนะครับ6ม้วนเล็กกับ6ม้วนใหญ่นั้นต่างกันแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตคร่าวๆก่อนนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ อาจจะดูไม่ชัดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ ถ้ามีอยู่ก็ใช้แว่นขยายส่องดูอีกทีนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเลข6ม้วนเล็ก หรือว่าบล็อกเลข6ม้วนใหญ่นะครับ ไม่มีบล็อกไหนที่ราคาเป็นล้านนะครับ ไม่มีราคาเลยนะครับทั้ง2บล็อกนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่1บาทเท่าหน้าเหรียญเช่นเดิมนะครับยังขายไม่ได้ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเลข6ม้วนเล็กหรือว่าบล็อกเลข6ม้วนใหญ่ ราคาเหรียญละ1ล้านบาทไม่มีนะครับ ไม่มีราคาทั้ง2บล็อกนะครับณปัจจุบันนะครับเพราะว่ายังเป็น เหรียญที่ หาง่ายได้พบเจออยู่เป็นประจำอยู่นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่เท่าหน้าเหรียญก็คือ1บาทนะครับยังขายไม่ได้นะครับยังไม่เป็นที่นิยมยังไม่มีราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็น6ม้วนเล็กหรือว่า6ม้วนใหญ่นะครับ